พี่เปียกมองภาพเซ็ตยังไงครับ ตอนนี้ขึ้นมาเหนือเส้นห้าสิบแล้วครับ
อ่า
จากสัปดาห์ที่แล้ว
ข้อข้อแรกข้อแรกเนี่ยก็คือเราเหมาะเราไม่มีจุด bottom ใหม่ที่เราเราคุยกันมาหลายเดือนแล้ว
อืม
แล้วก็ที่มันยกขึ้นมาได้เนี่ย ก็แปลว่า เออเขาก็ แข็งแรง
อืม
อันนี้วันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ข้อมูลว่าโบรกเกอร์ต่างประเทศก็ up up เป้าหมายเราประมาณพันสองร้อยเท่าไหร่นะห้าสิบถึงไหนไม่แน่ใจนะ
ครับ
ก็แปลว่าตอนนี้ต่างประเทศเริ่มเริ่มดูว่า เออมันน่าจะไปได้อีกหน่อยนึงก็คือไอ้ตรงเส้น เส้นสองร้อยแล้วนะครับมัน
ครับ เส้นสีแดงนะครับ
ถูกต้อง
พันสองร้อยสี่สิบฮะ โดยประมาณ
นี่มันจะไปมันจะไปเร็วหรือเปล่าผมว่าไม่น่าไปเร็ว
อืม
เพราะว่าวันนี้นั่งดูตลาดก็พบว่าแรงซื้อมันอ่อน กำลังชัดเจนเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยน่าจะพันอยู่ในเส้นห้าสิบวัน บวกลบอยู่ประมาณสักสิบจุดตรงนี้ยี่สิบจุดตรงนี้
อืม
ไปสักสักระยะหนึ่ง คราวนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงผลประกอบการเมื่อกี้แบงค์บอก ก็ตัวไหนที่ผลประกอบการออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดก็จะขึ้น แย่กว่านักวิเคราะห์คาดก็จะลงเพราะฉะนั้นตลาดน่าจะออกข้าง ในเดือนเนี่ยในจากนี้ไปสักเดือน
อืม
ช่วงประกาศเขาประกาศ
ครับ
มันจะเป็น selective เลือกตัวเล่นทีนี้เราเองเราก็ ถ้าเป็นเล่นรอบเราเก็บมาแล้วปันผลเราก็เก็บไม่มีตัวเก็บแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เหลือการเล่นแค่เก็งกำไร
ครับ
เก็งกำไรที่ มีอยู่สองแบบที่สามารถเล่นได้ก็คือที่มันลอยเหนือเส้นห้าสิบวัน เร็วกว่าเส้นเนี่ย
อืม
ไป step หนึ่งละ
ครับ
ก็พวกเอ่อ พี ที จี ซี พวกท็อปพวกปูนใหญ่พวก ไอ วี แอล Centel อะไรพวกนี้ครับ ดับเบิลยูเอช
อืม
เอ ซี พี เอ็น อะไรประมาณนี้ซึ่ง ซึ่งต้องเล่นในจังหวะที่แบบ ตลาดแบบลบสิบจุดยี่สิบจุดแล้วเข้าซื้อ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้ผม แนะนำให้ถือเงินสดเพิ่มขึ้นก็คือขาย
อืม
แต่ว่าเป็นการขายเพื่อที่จะรอจังหวะในการเข้าซื้อ
ครับ คือเก็บเงินสดนะครับพี่เปี๊ยก
ใช่ใช่เงินสดนี่มันทำให้มัน มันมันมันไม่สามารถจะโฮไปได้เร็วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าใจใจเย็นๆนิดนึงอาจจะลดพอร์ตปรับพอร์ตอะไรก็ว่าไปแต่ว่า
อืม
ให้มีเงินสดไว้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เผื่อ สถานการณ์ที่ไม่คาดคิด คือตอนนี้ โดยเฉพาะภาษีทำเนาะ ผมไม่รู้ของเราออกเท่าไหร่นะเพราะว่าคุยคุยกับหลายคน บางคนให้ยี่สิบนะ
ครับ
บางคนให้สามสิบนะ
<laughs>
อันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆแล้วมันออกเท่าไหร่เพราะว่าอย่างอินโดนีเซียวันนี้ก็ ออกมาดีนะ น่าจะน่าจะออกมาประมาณยี่สิบ
ครับอินเดียอ่าเอ่ออินโดนีเซียประมาณยี่สิบนะพี่เปียก
ถ้าสมมติมันออกมายี่สิบจริงเนี่ยหุ้นเราก็ขึ้นไปที่ที่ไอไอ โบรกเกอร์ต่างประเทศที่ก็มองเมื่อกี้เนี่ยพันสองร้อยห้าสิบไปได้
อืมครับ
ทีนี้ปัญหาคือเราไม่รู้ เราไม่รู้เอาเป็นว่า เดี๋ยวถ้ามีแรงสู้มาแรงๆเราก็เราก็มั่วตามไปสำหรับนักเก็งกำไรนะแต่คนที่เล่นรอบหรือปันผลเนี่ยก็ก็สามารถถือได้ไม่น่า
ครับ อืม